นั่นเตรียมไว้เฉยๆอาจารย์เดี๋ยวถึงเวลาจะใส่น้ำ
แค่นั้นเอง แล้วกับข้าวนี่ต้องอุ่นไหมคะ
ขอถ่ายสูตร
ไปแอบเอาถ่ายสูตรเป็ดค่ะ
ตอนนี้เรามีเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ คุณผู้ชม
ต้มแล้วขนมันก็ถอนแม่ไม่รู้เห็น
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรคะคุณพี่
เป็ดจ้ะ
อ๋อ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ นี่ค่ะ มาทำบุญที่วัดนะคะ วัดไทยในเยอรมัน อิ่มบุญแล้วเราก็ต้องอิ่มท้องด้วยค่ะ คุณผู้ชม นะคะ ทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกันนะคะ ที่วัดวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ ทุกคนจ๋า ท่านทูตก็นั่งทานข้างในเรามาทานกันตรงนี้กันจ้า ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆจ้าทุกคน นี่นะคะ So this Paolo und Rudy Rudy say hi Keep <laughs> Guten Appetit zusammen โอเค ทุกคนค่ะมาทานด้วยกันนะคะ โอ้ มาทานก๋วยเตี๋ยวกันจ้า ทุกคนจ้า อืม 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 อร่อยมาก อืม อืม ทานก๋วยเตี๋ยวที่วัดนะจ๊ะ ทำทำอยู่สังกันเนี่ยค่ะ ดูดี
Hallo Menschen, guck mal,
เร็ว อืมดี เร็วเร็ว
wir haben alles eine.
น้ำตาล
โอเค
น้ำตาล
โอเค ดู เราทานก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ในครัวนะจ๊ะ อืม
อ่าฮะ
อืม
พี่เติมน้ำส้มแล้วบอก มีไหมน้ำส้ม เขามีไหม
ไม่เติมก็อร่อยแล้วอืม
อืมเนาะใช่ไหม
อืม ไม่เติมก็อร่อยจริง
อืมเนาะ
ๆอืม
เติม
อือหือ อืม อืม
Sehr scharf. Ach,
Sehr scharf, nicht?
Ich habe schon dir gesagt, das ist scharf.
nein, aber das geht, aber so scharf.
อร่อยมาก
Mm, ja.
มีเดี๋ยวมี
Gehen zum Thailand.
อืมเดี๋ยวอืม คลิปอันตั้งใจจ้ะ
Wir haben so viel Handy.
Ja, ja. Mach auch bei dir.
Mm.
อืม
Aber sehr lecker.
อืมอร่อยมากทุกคน ไปก่อนนะคะ
ไม่ใช่
สนุกค่ะ สนุกค่ะสนุก
อะไรกรอบ ทำอะไรกันอยู่คะ
สนุกค่ะ เอ่อ อะไรแกะกล่องค่ะ
แกะกล่องแกะของมาจากจากเมืองไทย
ของฝากจากเมืองไทย เออค่ะ
จากเมืองไทยของท่านเจ้าคุณบรินทร์
ของฝากจากเมืองไทยได้รับแล้วนะคะ จากเจ้าคุณบาลีค่ะ มาถึงแล้วค่ะ
กะละแมค่ะกะละแม
มามา
มีทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ
จาก
โอ้โห
ห่อมาอย่างดี
นี่นะคะ โอ้โห ดู แกะกัน
ชะลอ
แกะกันไม่หวาดไม่ไหวเลยจ้า โอ้โห นี่
ละมุดนะละเน่าเน่าแล้วอ่ะ
ละมุดจ้า นี่มีทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ย นี่จ้าสะเดาก็มีจ้าพี่น้องจ้า
ค่ะ
มาดูจ้า
ใบมะไม่มะกรูดกับลูกมะกรูด
มาชมจ้านี่พี่น้อง
จะบอกนะว่าเอาแอปเปิ้ลมาให้เราอะ นี่
ใบมะกรูดก็มีด้วยจ้ะ สับปะรดจ้า
นี่ ไม่ใช่แอปเปิ้ล
โอ้ย กล้วยมาเป็นเข่งนะคะ พี่น้องจ๋า
ของที่เขาถวายมา
นี่ค่ะ โอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อร่อยพี่จิ้มยังอร่อยมาก มันคือ หลายอย่าง
อืม อืมค่ะ
คืออะไรกะละแม
อร่อย นี่ค่ะ ของฝากจากเมืองไทยของเราด้วยจ้าพี่น้องนี่
นี่ไงนี่นี่มัน
แหนมเนืองนี่เครื่องปรุงแหนมเนืองจ้ะถึงที่อันนั้นน้ำปลาหวาน โอ้โห
ขอบคุณเจ้าภาพค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพค่ะ คนเราไปเขาลูก สงสัยเจ้าภาพอยากให้เรากินเยอะ
อันนี้ขนมมั้งคะเนี่ยขนม
โอเค นี่จ้ากล้องสวยจ้ารับรองสวยทุกคนจ้า
นี่สะเดา สะเดาของฝากจากเมืองไทยนะคะเนี่ย
โอ้
ได้มีที่
โอ้โหสะเดาวก็มาถึงแล้วจ้า
สะเดาค่ะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
โอ้พริกป่นมะขามเปียก โอ้โหพร้อมสับทุกสิ่งทุกอย่างนะจ้าพี่น้องจ้า
พริก
ตัวเล็กตัวเล็กผักอยู่นี่
ขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพที่เมืองไทยนะคะ
ผักลูกผัก
โอเค
ค่ะ
อ่ะ
สะเดาจ้ะ
อ่ะขอบคุณเลยจ้าใครจะขอบคุณอีกจ้า
โอ้ ย
เอาพูดพูดได้เลยจ้า
ป้าขอบคุณนะคะสะเดา
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง
งาม ขอบคุณหลายๆจะแซ่บหลาย
จ้า
แต่แต่อันนี้จะมีดอกเยอะกว่า พี่ก็เดินทางมาด้วย
โอ้โห
ขอบคุณเจ้าภาพหลาย ๆ ค่ะงามงาม
พริกป่นนะคะ เดินทางถึงที่เรียบร้อยจ้ะยังสดใหม่เลยจ้ะโอ้โห
สดดีด้วย
มีละมุดเนี่ยเน่าเล็กน้อยจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่เล็กน้อยเท่าไหร่
โอ้ยนี่ลำไยทุกคนจ้ะโอ้ลำไยมีเน่าด้วยนะจ้านี่โอเค แต่ว่าถึงที่ปลอดภัยนะจ้ะโอเคจ้ะ
ให้มันตากอากาศจะได้ไม่เน่า ส่งมานะคะ มีพริกก็งามงามๆค่ะ พริกยังสวยอยู่เลย พอแล้ววะ
ขอบคุณเจ้าภาพ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพหลาย ๆ ทางเมืองไทยนะคะ
สวัสดีสวัสดีสวยๆ
สวัสดีค่ะ ทางเยอรมันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า เอาขอบคุณเจ้าภาพไหว้สวยๆจ้ะ
ยา ของวัดเรา
ขอบคุณเจ้าภาพไหว้สวยๆจ้ะ
ขอบคุณเจ้าภาพที่เมืองไทยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
หมดแล้วเนาะ
ของทุกอย่างได้รับหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณเช่นกันจ้า โอเค